สบายดีทุกๆคน มื้อนี้เนาะ มาพบกับช่อง YouTube ของสาวเมลี้คือเก่าเนาะ มื้อนี้สาวเมลี้สิมาเฮ็ดยำผักสลัดกินเนาะทุกคน ยำสลัดกิน ผักสลัดก็เอาอยู่สวนตัวเองนี่แหละเนาะทุกคน เฮาก็มาซอยซี้นหมูเนาะทุกคน มื้อนี้สิเอาใส่ซี้นหมูเนาะทุกคน ใส่ซี้นหมูแล้วก็มาต้มไข่ทุกคน ไข่ประมาณห้าหกหน่วยทุกคน ใส่ไข่ ไข่ ไข่ไก่ลาดเนาะทุกคน เอ๊ะ หมาน้อยก็เลียเคียงอยู่ <laughs> ตีว่ามัน แล้วก็อ้ายเนาะทุกคน อ้ายสาวเมลี้สองคนเนาะ อ้ายกกกับอ้ายกลาง อันนี้เราก็มาเตรียมเครื่องเคียงมันเนาะ อันนี้ก็มายองเนสเนาะทุกคน แล้วก็น้ำตาล ถั่วดินเนาะทุกคน นี่เราก็เตรียมเนาะทุกคน อันนี้ก็หมากนาว แล้วก็พ่อกับแม่เนาะ เพิ่นก็บ่อนเพิ่นอยู่ละตูบน้อยๆ <laughs> บ่อนเพิ่นนอน แต่เราก็ต้มไข่ ต้มต้มให้มันสุกๆเนาะทุกคน สุกแล้วก็เราก็มาเอาไข่แดงมันทุกคน มาไข่แดง แล้วก็ขยำขยำใส่กันเนาะ นี่ก็บาดที่สาวเมลี้รถล้มเนาะทุกคน ไปขายหมากแตงโมเลยรถตำหมาทุกคนเอ้ย รถตำหมา หมามาแล่นตัดหน้ารถสาวเมลี้มันก็เจ็บแฮงเนาะ นี่ก็แป้งนัวทุกคน เกลือ หมาน้อยก็ <laughs> มันดื้อทุกคนเอ้ย นี่เราก็เตรียมเฮ็ดตามมีตามเกิดเนาะทุกคน เฮ็ดอ่ายำสลัดกินเป็นครั้งแรกเลยทุกคนที่สาวเมลี้เฮ็ดยำสลัดเนาะ ก็เบิ่งในสูตรใน YouTube นี่แหละทุกคน เบิ่งสูตรเข้ามาก็เลยเอาไปเฮ็ดตามเนาะ แซ่บบ่แซ่บก็กินนำกัน นี่สาวเมลี้ก็สิมาตำทุกคน ตำ ตำในถั่วทุกคน ในถั่วดิน ตำตำตำให้มันแหลกๆมุ่นๆเนาะทุกคน นี่ตำไปเรื่อยๆ ตำตำตำ เอ้ตำไปเรื่อยๆจนให้มันแหลกพู้นแหละทุกคน แล้วเราก็สิได้พักไว้เนาะ ตำตำไปเรื่อยๆทุกคน ตำไปเรื่อยๆจนมันแหลกคักพู้นแหละเนาะทุกคน จนมันมุ่นพู้นแหละ แต่ว่าบ่มีอันเครื่องปั่นเนาะทุกคน เครื่องปั่นนะ สาวเมลี้บ่มีก็เลยใช้ครกตำเอาเนาะทุกคน นี่ เฮามันก็ใกล้สิมุ่นแล้วเนาะ นี่ ประมาณนี้เนาะทุกคน อ่า ตำให้แหลกๆเนาะ และเราก็เตรียมเอาไว้ใส่เครื่อง อ่า ยำสลัดเนาะทุกคนเด้ โอ้ ตำดน <laughs> ตำดนเกิน ตำไปเรื่อยๆ อยากให้มันแหลกๆนะทุกคน เฮ็ดแซ่บๆนัวๆมันๆโลด นี่ ตำไปตำไป ก็แล้วแล้วเนาะทุกคน บัดนี้เรามาเบิ่งขั่วซี้นหมูทุกคน ขั่วซี้นหมูให้มันหอมๆกระเทียมแหน่หน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่ชูรสลงเนาะทุกคน ผงชูรส แล้วก็สิเอาน้ำเทใส่เนาะทุกคน เพราะว่าขั่วเนาะ เอาน้ำเทใส่ประมาณจอกหนึ่งทุกคน ใส่จอกหนึ่งเนาะ เอาใส่ให้มันเป็นน้ำ ตอนนี้สาวเมลี้ก็เอามาขั่วก่อนเนาะ สีสัน เอามาขั่วก่อน มาขั่วแล้วก็สิเอาไปเตรียมใส่กับที่เรายำสลัดไว้เนาะทุกคน นี่ขั่วไปเรื่อยๆ นี่แม่เพิ่นถอกน้ำลงให้นะ ถอกใส่ เอาน้ำถอกใส่แล้วเนาะทุกคน ให้มันสุก มีแต่รอให้มันสุกอย่างเดียวบัดนี้ บัดนี้แม่สาวเมลี้เพิ่นก็มาตอกไข่ทุกคน แกะไข่ ไข่เนาะ เด้ เตรียมสิเอาไข่แดงเพิ่น เป็นครั้งแรกเลยได้ทุกคนที่เฮ็ดยำสลัดกินนี่ แต่เกิดมายังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ คิดอยากทุกคน ก็เลยเฮ็ดเนาะกับมีผักสลัดอยู่ในสวนของตัวเองเลยเนาะทุกคน เพราะว่าบ่ได้ซื้อเนาะสลัดก็ได้ ก็เลยซื้อมายองเนสเครื่องหอม เครื่องเคียงมันมา แล้วก็เราก็สิยำเนาะทุกคน นี่เอามาคั่วซี้นหมูแล้วใกล้สิสุกแล้ว บัดนี้สาวเมลี้ก็สิมาปาดเอาไข่แดงมันทุกคน ปาดเอาไข่แดงมัน เด้ ไข่ก็หลายหน่วยเติบ สาวเมลี้ก็เอาสูตรมาตามช่อง YouTube แหละทุกคน เฮ็ด เฮ็ดยำสลัดก็เฮ็ดตามมีตามเกิดเนาะ นี่ ปาดปาดไปเรื่อยๆ นี่เอา แล้วเราก็สิเอาไข่แดงมาเนาะทุกคน ไข่แดงมันมายำ บีบีให้มันเป็นน้ำทุกคน น้ำยำสลัด เด้ เราก็ปาดแล้วแล้วเนาะ นี่ บัดนี้ซี้นหมูเราก็สุกแล้วทุกคน นี่เราก็เอาไข่แดงลงบัดนี้ เอ้า ตก <laughs> เอาไข่แดงลง นี่เอาลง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 หลายๆเลยทุกคนมันจัง มันจังมันทุกคนมันๆนัวๆจักเมลี่เฮ็ดสูตรนี่ถูกบ่ <laughs> ตามที่เมลี่อั่นเห็นในคลิปก็เลยเฮ็ดตามเพิ่น มันก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน เมลี่เอาซี้นหมูเนาะทุกคนมาเฮ็ด แต่เสียดายบ่มีแครอท ตามงบประมาณที่เรามีเงินเนาะทุกคน นี่เราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกคน นี่ไข่แดงก็ได้หลายเติบแล้วเนาะ เอโอเคโอเค ไข่แดง แล้วเราก็สิมาบี้บี้บี้ให้มันเข้ากันกับ ซี้นหมูเนาะให้มันเข้า เป็นเนื้อเดียวเลย หลายเติบเด้ไข่แดงทุกคน เด้ แล้วแล้วเนาะวันนี้เราก็สิใส่ ชูรสลง <laughs> บ่แม่นว่าผิด <laughs> อ่า รสดีทุกคนเลยใส่รสดีลงไป <laughs> บ่รู้ว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใดเนาะทุกคน <laughs> เอ้ออยากหัวเด้ ส่ำคนเรียนเฮ็ดแนวกินนะทุกคน แล้วก็บีบบักนาวลงบัดนี้ทุกคน กำลังปรุงอยู่ในขั้นตอนปรุงบัดนี้ บีบบักนาวลง บีบลงบัดนี้ มักส้มส้มก็เอาส้มส้มเนาะ แล้วก็ใส่ มายองเนสบัดนี้ทุกคน สิเริ่มใส่มายองเนสแล้วเนาะเด้ มายองเนส ลงบัดนี้ บีบบีบบีบใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย <laughs> นี่มายองเนส เห็นบ่แบบ คือโยเกิร์ตนี่เนาะทุกคนเบิ่ง ผู้ลางคนก็กินผู้ลางคนก็บ่กินเด้เพราะว่ามันเป็นแบบ จักคือหยังนะ <laughs> นี่ เราก็ เริ่มคนๆเข้ากันเนาะทุกคนเด้ บี้กำลังบี้ไข่แดงมันออกเนาะให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน เริ่มบัดนี้ <laughs> เบิ่งหน้าตามันสิเป็นตากินอยู่บ่ทุกคน เมลี่ว่าสำหรับเมลี่ก็โอเคอยู่เดะ <laughs> โอเคอยู่หน่อยหนึ่งเพราะว่าเราก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะเป็นครั้งแรกเลย เฮ็ดต่อไปต่อไปบัดนี้เอามายองเนสอ่ะ บ่แม่นมายองเนสน้ำตาลเนาะทุกคนเอาน้ำตาลลง ใส่นัวๆโลด <laughs> ใส่หวานๆเลย เอาน้ำตาลลงบัดนี้อืม เอ้เราก็บี้ไข่แดงก็บ่อยากแตกปานใดเนาะ อืม อือฮึ เราก็ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันทุกคน มันก็เป็นตาแซ่บอยู่ว่ะทุกคน คืออันอยากมันอยากคือตัวที่ว่า อันคนอินเดียเฮ็ดแนวกินหั้นเนาะทุกคน <laughs> ทุกคนอาจสิได้เบิ่งคลิปคนอินเดียเฮ็ดแนวกินเนาะ เมลี่ก็สิประมาณนั้นหรือบ่จัก <laughs> มาเบิ่ง มันก็เป็นตากินอยู่บ่ เอฟ ซี เอ้ย นี่เครื่องยำมันก็เป็นครั้งแรกเนาะนี่ มันก็โอเคอยู่เด้ทุกคน เอ้ นี่เราก็คะลนๆใส่กันบัดนี้ เราก็สิซีมแล้วบัดนี้ฮะ ทุกคน เราก็สิซีมเบิ่งรสชาติมันว่ามันนัวแซ่บแล้วบ่โอเคแล้วบ่เนาะ เอ้ บี้บี้เนาะกำลังบี้ให้มันเข้ากัน เนื้อยังบ่เข้ากันอยู่ อ้าวเบิ่งเบิ่งไปนำกันเนาะทุกคน มันสิเป็นจั่งใด อ้าวซีมเบิ่งบัดนี้ ซีมเบิ่งอ้าวโอเคว่ะ รสชาติก็พอใช้ได้เนาะ แซ่บแซ่บ อ้าวยังบ่พอเติมใบยองเนสลงอีกทุกคน ใบยองเนสลงอีก ลงอีกหน่อยหนึ่ง อ้าวคะลนเข้ากันอีกบัดนี้อืมโอเคส่ำนี้ คือสิโอเคแล้วเนาะบัดนี้ เอาหยังใส่อีกบัดนี้ บีบมะนาวใส่ มะนาว บีบมะนาวใส่ อ้าวบีบลงไป มันจั่งส้มๆ โอ้บ่ได้ใส่ถุงมืออีกนะทุกคน มือสดๆเลยโลด สูตรนี้ขี้มือสาวเมลี่เองเนาะ ใส่รสดีลงไปอีกแหละ อ่า สูตรนี้ขี้มือสาวเมลี่ล้วนๆ ต้องขออนุญาตนำเด้อทุกคนถ้า ถ้าบางช่วงบางตอนเฮ็ดแนวกินมันบ่สุภาพเนาะ มันแบบบ่สุภาพปานใดเนาะ ถ้าบางช่วง อืม บัดนี้เราก็สิอยู่ในขั้นตอนน้าเพิ่นก็เด็ดผักแล้วเนาะทุกคนเด้ เด็ดผักสลัดแหละ ผักใส่ผักหอมนำ เพิ่นก็เด็ดอั่นใบน้อยโพดเพิ่นก็ได้ <laughs> อ้าวเด็ดลงไป แม่สาวเมลี่ก็เป็นช่วยนำ แล้วก็น้าเนาะ น้องไผ่ของแม่เนาะทุกคน <laughs> เด้ อู้เครื่องยำ น้ำยำเราก็เตรียมไว้แล้วทุกคน เฮ็ดเสร็จเรียบร้อย อืมใส่ผักลงไป มีผักหยังก็เอาลงเลยทุกคน <laughs> ตามมีตามเกิด โอ้เห็นผักสลัดงาม ก็เลยเฮ็ดยำสลัดกินเนาะนี่ไปใส่ลงไป ใส่ลงไปบัดนี้ ใส่ลงไปเยอะๆ อันนี้ก็หมักแตงเนาะทุกคนที่เราผ่าเป็นแว่นเป็นแว่นเนาะ แล้วก็ไข่ที่เราเตรียมไว้ มีแต่รอเด็ดผักสลัดแล้วแล้วเราก็สิเอาเครื่องลงไปยำขยำขยำใส่กันเลยทุกคน สิอยู่ในขั้นตอนขยำแล้วบัดนี้ เอ้าสาวเมลี่แม่สาวเมลี่สิเอาลงแล้วบัดนี้ ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดกิน <laughs> อย่าขี้เดียดเด้อทุกคน นี่ไปลงไปบัดนี้ เพิ่นสิเอามือบ่บัดนี้ เพิ่นบ่ได้ใส่ถุงยางอีกติ บ่ได้ใส่ถุงมืออีก เพิ่นก็สิขยำเลยบัดนี้ หรือจั่งใด อือป๊าด เอาจัดไปบัดนี้ เอ้าหลานทางหลังพ่อกับลูกก็ตีกันแล้วบัดนี้ <laughs> อ่าใส่ใส่ลงไปบัดนี้ เอ้าเพิ่นเพิ่นสิเอามือบ่ทุกคน หรือสิเอาอิหยังใส่ สิขยำใส่กัน อ้าวบัดนี้เพิ่นเอาในถั่วดินลงทุกคนบัดนี้ อืมหน้าก็ถิ่มผักใส่แล้วบัดนี้ <laughs> เบิ่งหน่อยหนึ่งแต่อยากหัวเนาะทุกคน เอ้าแม่สาวเมลี่สิเอามือบ่ได้ใส่ถุงยางมือบัดนี้ โอ้เสร็จบัดนี้ไผสิกินนำโตบัดนี้ <laughs> อยากหัวเห็นแล้วก็ได้ บัดนี้เพิ่นก็สิอิหยัง ใส่ถุงยางมือทุกคน มัดถุงยางใส่ นี่เพิ่นก็สิขยำขยำใส่กันเนาะค่อยขยำใส่กัน โอ้ยำสลัดทุกคนนะ เป็นตาแซ่บอ่ะแม่เฮ็ดให้กินอะไรก็กินทุกคนเลย เพิ่นก็เลี้ยงเรามาแต่น้อยจนใหญ่แล้วเนาะยำข้าวขี้ขอขี้เขียว <laughs> สมปีสารพัดเนาะทุกคนเลย จำเพิ่นใส่อันขยำบ่ได้ใส่ถุงยางมือน้อยเดียวก็สิขี้เดียดบ่ <laughs> นะเพิ่นก็ใส่แล้วเด้บัดนี้บอกให้เพิ่นใส่แล้วเนาะนี่ เพื่อความสุภาพเนาะนี่ เอาเป็นตาแซ่บอยู่ได้ทุกคนเอ้ยเบิ่งแต่หน้าตา มันก็สิออกมาประมาณนี้เนาะทุกคนยำสลัดก็ได้นี่ ใส่ซี้นหมูก็หลายเติบเนาะทุกคน มักมีมะแตง เสียดายบ่มีอันมะเล่นเนาะทุกคน มะเขือเทศนะ มักเล่นนะทุกคน สาวเมลี่ไปก็ลืมซื้อเอาเนาะอยู่ในตลาด ลืมซื้อมาใส่เลย มันก็บ่ค่อยมีสีสันบ่งามปานใด สมเราเฮ็ดตามมีตามเกิดดีเนาะ เนี่ยไปยำไปยำไปนี่ มันก็โยบๆแล้วเนาะทุกคนเลย นี่หน้าตามันก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเราเฮ็ด อืม โอเคบัดนี้